แม้เราเกิด
อุดรธานีจัดจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุดรธานี จัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้ารัชกาลที่ 3 เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวประจำปี 2564 วันที่ 31 มีนาคม 2564 ที่ตลาดสดพิบูลรักษ์ ตำบลบ้านแดง อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี นายสยามสิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาตลาดสดพิบูลรักษ์ โดยมีจิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุดรธานี จิตอาสาพระราชทานอำเภอพิบูลรักษ์ จิตอาสาพระราชทานจากหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนร่วมกิจกรรมจำนวนมาก โดยผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนำผู้ร่วมกิจกรรม ถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมสารีริสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นร่วมกันทำกิจกรรมล้างทำความสะอาดตลาดสดพิบูลรักษ์ กวาดล้างทำความสะอาดถนนสายหลักเข้าอำเภอพิบูลรักษ์ เก็บขยะและสิ่งปฏิกูล และกำจัดวัชพืชของหน้าโรงพยาบาลอำเภอพิบูลรักษ์ เพื่อปรับภูมิทัศน์และทัศนียภาพให้สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อยเสริมความมั่นใจในความปลอดภัยแก่ประชาชนในพื้นที่ กิจกรรมในวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสนองนโยบายศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน ที่ได้กำหนดให้ส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้ารัชกาลที่ 3 ซึ่งตรงกับวันที่ 31 มีนาคมของทุกปี เพื่อให้จิตอาสาพระราชทานและประชาชนทุกภาคส่วน มีโอกาสได้ร่วมกันทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันใหญ่หลวงของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีต่อราษฎรและแผ่นดินไทย พระองค์ทรงปกครองบ้านเมือง ให้ร่มเย็นเป็นสุขและพัฒนาให้ชาติไทยมีความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน รวมทั้งด้านการเมือง การทหาร ทรงทำนุบำรุงและสามารถรักษาความเป็นชาติอธิปไตยไว้ได้ นอกจากนั้นพระองค์ยังได้โปรดพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ หรือที่เรียกว่าเงินถุงแดงไว้เพื่อประโยชน์แก่แผ่นดิน ซึ่งเงินจำนวนนี้สามารถใช้กอบกู้เอกราชในดินแดนและอำนาจอธิปไตยของชาติไว้ได้ ทำให้ประเทศชาติมีความมั่นคงและเจริญรุ่งเรืองตราบเท่าทุกวันนี้
แม้เราเกิดแตกต่างเผ่าพงผิวพรรณ ใจตรงกันผูกพันด้วยสามัคคี รวมกายใจเมตตาช่วยเหลือน้องพี่ ความปราณีล้วนมีไม่เคยจืดจาง